การแข่ง street circuit ที่อันตรายที่สุดในโลก ตำนานการแข่งขันที่ดำเนินมายาวนานกว่า 100 ปี สนามที่พรากตำนานนักบิดไปมากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหยุดยั้งความคลั่งในการห้ำหั่นกันด้วยความเร็วได้ Isle of Man TT ถ้าพูดถึงเส้นทางในการแข่งขันสุดหฤโหด และอัดแน่นไปด้วยประวัติศาสตร์ เราอาจจะนึกถึง Green Hell นรกสีเขียวอย่างเนอร์บริง หรือสนามลาซาร์ลานประลอง 24 ชั่วโมงแห่งเลอมัง แต่แท้จริงแล้วมันมีอีกสนามที่จัดมาอย่างยาวนาน และโหด อันตราย ท้าทายนักแข่งจากทั่วโลกไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Isle of Man เกาะทางตะวันตกของอังกฤษที่คั่นกับไอร์แลนด์ เกาะนี้มีที่มาจากการเป็นเมืองขึ้นทางการค้าของทั้งอังกฤษและไอร์แลนด์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 จนในศตวรรษที่ 17 มันก็เป็นหนึ่งในแหล่งพักสินค้าผิดกฎหมายระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องราวของการแข่งขัน เรามาพูดถึงการออกเสียงชื่อของมันกันก่อนดีกว่า Isle of Man คำนี้มีบางคนอาจจะอ่านว่า Isle of Man หรือ Isle of Man จริงๆ แล้วถ้าอ่านตามแบบชาวบริติชที่ไม่ค่อยอ้าปากกับออกเสียงในลำคอ มันก็จะออกเป็นคำว่า Isle of Man ไม่ออกเสียงตัว S
I'm pretty lucky. <laughs> Say what? I'm fine. <laughs>
ซึ่งจะมีความหมายว่าเกาะของมนุษย์ หรือ Island of Man นั่นเองครับ ส่วนตัว TT ที่ตามท้ายชื่อเกาะในการแข่งก็มาจาก Tourist Trophy รวมเป็น Isle of Man Tourist Trophy นั่นเองครับ กลับมาที่เรื่องราวหลัก ในช่วงปี 1904 ทางอังกฤษออกพระราชบัญญัติการจราจรใหม่ โดยกำหนดให้ความเร็วสูงสุดในทางสาธารณะที่ 20 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบกับศักยภาพยานยนต์ในยุคนั้นแล้วก็ไม่ถือว่าช้าหรอกครับ เพียงแต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่เสียประโยชน์จากตรงนี้ นั่นคือผู้ดีมีรถสปอร์ตทั้งหลาย ที่นอกจากจะขัดใจแล้วยังขัดต่อความแรงที่มีครับ จูเลียน ออเดย์ผู้จัดการของ Automobile Car Club of Britain and Ireland ได้ยื่นเรื่องขอจัดการแข่งขันในพื้นที่นอกกฎหมาย นั่นก็คือเกาะแมน ซึ่งทางสมาคม Motor Union Great Britain and Ireland ในขณะนั้นก็เห็นดีเห็นงามด้วยครับ ในยุคแรกการแข่งขันกำหนดให้มีการแข่งเพียงแค่รถยนต์เท่านั้นครับ โดยเส้นทางการแข่งขันทางรัฐบาลได้จัดให้แข่งกันใน High Road Course ที่เส้นทางยาวกว่า 83 กิโลเมตร มันเป็นเส้นทางที่เละยังกะลานมันครับ ทำให้มอเตอร์ไซค์ขับขี่ได้ลำบาก บวกกับถนนที่ใช้แข่งขันมันมีทั้งทางชันขึ้นลงเขา มอเตอร์ไซค์ในปีนั้นมีกำลังตั้งแต่ 1.5 ถึง 3 แรงม้าเองครับ เอาจริงๆ รถ 4 ล้อยังแทบเอาไม่รอด ไอ้2ล้อแบบนี้ไม่ต้องไปพูดถึง ในภายหลังเส้นทางนี้ถูกปรับให้สั้นลงกว่าครึ่งในการแข่งปีที่ 2 ครับ เนื่องจากการแข่งขันไปกีดขวางการเดินรถไฟ ซึ่งการแข่งขันจะจัดช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี คิดดูเอาครับ ปิดทางจราจรไป 2 สัปดาห์ ชาวบ้านไม่เป็นอันได้ทำอะไรกันพอดี โดยการแข่งขันรถยนต์บนเกาะแมนจัดมาถึงแค่ปี 1922 และย้ายไปจัดที่อื่นครับ ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่า RAC TT หรือ Royal Automobile Club Tourist Trophy จัดการแข่งขันจนถึงปี 2019 จนมีไวรัสโควิด -19 จึงพักการแข่งขันจนถึงปัจจุบันครับ หลังจากที่รถยนต์ได้ทำการแข่งขันในเกาะมาเป็นเวลา 3 ปี Gordon Bennett Eliminating Trial ผู้จัดการแข่งขันได้เล็งเห็นเส้นทางใหม่ในเกาะครับ ที่สั้นกว่าและความชันน้อยกว่า จึงทดลองให้ใช้มอเตอร์ไซค์เข้าแข่งในรายการนี้เป็นครั้งแรกในปี 1907 โดยมีการเรียกเส้นทางนี้ว่า Saint John Short Course เป็นถนนที่อยู่ทางตะวันตกของเกาะ และตั้งชื่อการแข่งขันนี้ว่า International Autocycle Tourist Trophy ความยาวของการแข่งมันกระจุ๋มกระจิ๋มลงเยอะครับ เหลือแค่ 24 กิโล เพื่อทดลองก่อนว่ารถ2ล้อมันจะวิ่งได้จริงๆนะ การแข่งขันใช้ข้อกำหนดว่าจักรยานยนต์ต้องเป็นประเภททัวริง ซึ่งตรงนี้ถ้าจะขยายความ มันก็คือรถที่มีทะเบียนขับขี่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถังน้ำมันเหนือเฟรม เครื่องใต้เฟรม และผู้ขับต้องนั่งบนอานเท่านั้น และยังมีส่วนควบเพิ่มเติมนั่นก็คือต้องมีหม้อพักไอเสีย เพื่อลดเสียงเนื่องจากเป็นการแข่งในเมือง อาจจะก่อความรำคาญให้กับชาวบ้านพี่น้องในพื้นที่ และที่ต้องมีอีกอย่างก็คือบังโคลนครับ เพราะถนนยังเป็นดิน อย่างที่เรารู้กันดีว่าแถบประเทศอังกฤษฝนตกบ่อย ถ้าขี่กับล้อเปลือยๆเกรงว่าจบการแข่งนักขับคงกลายเป็นก้อนขี้เดินได้แน่นอนครับ หลังจากฟังข้อกำหนดไปคงมีคนสงสัยว่ามันก็รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนี่หว่าทำข้อกำหนดพวกนี้มาทำไม เราต้องอธิบายก่อนว่ามอเตอร์ไซค์เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาช่วงปี 1901 ถ้าเราดูไทม์ไลน์การผลิตมอเตอร์ไซค์เราจะเห็นว่ามันมียานพาหนะ2ล้อหน้าตาประหลาดเต็มไปหมดครับในช่วงนี้ เข้าข่าย cursed bike กันทั้งนั้น ทางผู้จัดเลยต้องกำหนดทิศทางของรถที่ลงแข่งเพื่อป้องกันไอ้รถต้องสาปพวกนี้นี่แหละครับ ปี 1906 ที่เป็นการทดสอบสนาม จะมีการแข่งขันแค่1รายการไม่แบ่งแยกประเภทรถ ส่วนในปี 1907 ที่เป็นการแข่งขันจริง จะมีการแบ่งรุ่นเป็นรุ่น1สูบและ2สูบ การทำเวลาที่ดีที่สุดมาจากชาวริชาร์ด คอลเลียร์ในรุ่นซิงเกิล TT ที่ทำได้ 4 ชั่วโมง 8 นาที 8 วินาที โดยชื่อรถสุดเก๋อย่าง Matchless 500 cc ที่มีความหมายว่าหาคู่เปรียบไม่ได้ แม่แค่ชื่อก็ข่มกันแล้วครับ และผลการแข่งก็ทำให้เขาเร็วที่สุดจนถึงในปัจจุบัน เพราะอีก 2 ปีให้หลังผู้จัดก็ยกเลิกการใช้สนามนี้ครับ จึงไม่มีใครทำความเร็วในที่นี้ได้เร็วกว่าเขา ส่วนอีกรายการอย่าง Twin TT ที่ใช้เครื่อง2สูบ อันดับหนึ่งทำเวลาได้น้อยกว่ารุ่นสูบเดียวครับ เนื่องจากยุคนั้นเครื่องมันจะใหญ่จะเล็ก แรงม้าสูงสุดที่ทำได้ก็อยู่ประมาณแค่ 3-4 แรงม้าครับ พอเป็นสูบคู่ที่น้ำหนักมากกว่าก็เลยช้ากว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพูดถึงถ้วยรางวัลของรายการแข่ง Isle of Man กันสักนิดนะครับ ถ้วยรางวัลความสูง 115 เซนติเมตร น้ำหนักราว 30 กิโลกรัม มีมูลค่าถึง 60 ล้านบาท มันมีรูปปั้นของเทพเมอร์คิวรี เทพแห่งการส่งสารตามคติความเชื่อของโรมัน ด้วยตำนานที่ว่าเมอร์คิวรีเป็นเทพที่เร็วที่สุด เลยได้นำมาสร้างถ้วยแห่งการแข่งขันนี้ครับ วัสดุนี้คาดว่าจะทำมาจากเงินสเตอร์ลิง ฐานของถ้วยมี plate โลหะที่เขียนชื่อนักแข่งที่เร็วที่สุดในแต่ละปี คาดว่าในอนาคตน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆจนยกกันไม่ไหวครับ ถ้วยรางวัลนี้มีต้นแบบมาจากถ้วยของ Montague Trophy ซึ่งเป็นการแข่งขันรถของ Gordon Bennett Race ที่เป็น International Motorsport เจ้าแรกของโลก ทางด้านของการแข่งรถยนต์อย่าง RAC TT ก็มีถ้วยหน้าตาคล้ายกันครับ ต่างกันที่ของรถยนต์จะไม่มีชื่อที่ฐานของถ้วย และเนื้อของชิ้นงานเป็นทองคำแท้ 18K ส่วนมูลค่านี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ แหม่ของมันแพงขนาดนี้แม่งานเขาจัดทำไหวได้ยังไงในทุกๆปี คำตอบคือไม่ทำครับ ถ้วยรางวัลนี้จะเป็นของมอบไว้ให้ตอนแข่งชนะบนโพเดียม ใช้แค่ถ่ายรูปเก๋ๆ เสร็จแล้วก็รีบกลับมาเก็บอย่างดีให้ผู้ชนะในปีถัดไปถ่ายต่อครับ ส่วนนักแข่งจะได้แบบจำลองที่เล็กกว่าขนาดประมาณ 18 เซนติเมตรกลับไปนอนซบนอนกอดที่บ้านแทน โดยเจ้าถ้วยแสนแพงเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งมันเคยหายไปกับช่วงสงครามปี 1939 เหตุเกิดจากนักแข่งทีมโรงงาน BMW พามันกลับไปอวดที่บ้านครับ แต่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อน เลยไม่ได้นำกลับมาคืน มาเจออีกทีก็ที่รัสเซียเลยครับ ช่วงเข้าสงครามเย็นในปี 1949 ดีที่ตอนนั้นพรรคคอมมี่ยังไม่ค่อยมีมาตรการกีดกันชาวตะวันตกเท่าไหร่ เลยเจรจาขอถ้วยคืนมาได้อย่างไม่ยากเย็นครับ ในปี 1911 เส้นทางการแข่งถูกปรับมาใช้สนามเดียวกันกับที่ใช้ในการแข่งขันรถยนต์ครับ มีชื่อเรียกว่า Mountain Course เพราะวิ่งผ่านเส้นทางภูเขาบนเกาะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Snaefell Mountain Course ตามชื่อภูเขาที่วิ่งผ่านครับ เพียงแต่การแข่งขันรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์จะจัดขึ้นคนละช่วงเวลาครับ รถยนต์จะจัดช่วงเดือนสิงหาถึงกันยา ในการแข่งปีนี้มีเรื่องปฏิวัติวงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกเกิดขึ้น หลังจากข่าวร้ายของนักแข่งอย่างวิกเตอร์ เซริตที่เสียชีวิตขณะซ้อมก่อนการแข่งขัน เหตุเกิดจากในวันที่ซ้อมถนนในเมืองยังเปิดให้ใช้อย่างสาธารณะอยู่ครับ ทำให้วิกเตอร์เสียหลักจากการหักหลบรถบรรทุก จนศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต นับว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกจากการแข่งรายการนี้ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ Isle of Man และการแข่งขันทั่วโลกจริงจังกับกฎการใส่หมวกกันน็อกและบังคับใช้อย่างเคร่งครัด หรืออีกนัยคือเป็นจุดเริ่มต้นของการบังคับใช้หมวกกันน็อกก็ว่าได้ครับ ถ้าอยากให้เรามาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ถ้ามีคนอยากฟังเราจะกลับมาเล่าให้ฟัง ปีนี้เองก็มีอีกเรื่องที่เกิดขึ้นกับ TT มาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือการจัดแบ่งประเภทการแข่งขันเป็น Junior TT ที่กำหนดความจุไว้ที่ 350 ซีซี และ Senior TT ที่ความจุไม่เกิน 500 ซีซีครับ ในปี 1924 เส้นทาง Snaefell Mountain Course ได้มีรายการแข่งแมงกะไซชื่อว่า Manx Grand Prix ซึ่งจะเป็นเส้นทางเดียวกับ Isle of Man TT เพียงแต่จัดขึ้นในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน และมีกติกาที่ต่างกันออกไปนิดหน่อยครับ โดยก่อนที่จะถึงตอนนั้นในปี 1914 ก็ต้องพักการจัดแข่งครับ เพราะเกิด Great War หรือสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งก็แน่นอนครับว่าอังกฤษเป็นหัวหอกหลักของการรบครั้งนี้ ภายหลังสงครามจบลงในปี 1920 ก็มีการกลับมาแข่งอีกครั้ง ถึงแม้กติกาปี 1914 ที่ตั้งรุ่นการแข่งขันใหม่ทำให้ผู้คนอัดอั้นอยากจะลงแข่งขันกันมากขึ้น แต่ปัญหาก็ติดอยู่ที่ว่าพิษ After War มันรุนแรงมากทำให้หลายประเทศต้องพักการใช้งบประมาณ เพื่อเลียแผลให้ตัวเองเสียก่อนครับ จำนวนคนเข้าแข่งขันทั้งสองรุ่นเลยไม่พอที่จะจัดแข่งได้ จึงมีการเพิ่มรุ่น Lightweight TT ขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น ที่ความจุ 250 ซีซีมาแข่งขันแทนจากขั้นต่ำ Junior TT ที่ 350 ซีซีเพื่อเพิ่มยอดผู้ลงสมัครครับ ในปีต่อมาได้มีการเพิ่ม Sidecar TT หรือซาเล้งซิ่งเข้ามาครับ ถึงจะไม่ใช่การแข่งรถพ่วงครั้งแรกของโลก แต่ก็นับว่าเป็นการแข่งที่เป็นทางการที่สุดครับ เนื่องจากช่วงสงครามโลกได้มีหนุ่มกระทงมือดี ได้รับการฝึกการขับขี่ sidecar มาตลอดการรบ เลยมีการจัดแข่งรถพุ่มพวงแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ผลมันกลับสวนทางกับยอดขายรถพ่วงแบบนี้ เนื่องจากด้านการขนส่งเริ่มหันไปใช้รถยนต์กันมากขึ้น เพราะราคาถูกลงทำให้ความนิยมในรถ sidecar ก็น้อยตามลงไปครับ ไอการแข่ง sidecar นี้ก็ไม่ใช่การแข่งรถพ่วงเล้งกระท่อนกระแท่นนะครับ ด้วยความจุเครื่องยนต์กว่า 600 ซีซี ความเร็วมันเลยไม่ใช่เล่นๆเลยครับ และมันดึงดูดผู้ชมให้รายการแข่ง TT เป็นอย่างมาก โดยท่าทางของนักขับกับลีลาของนักซ้อนที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะต้องโหนต้องโยนรถกันสุดๆ ยิ่งช่วงปีหลังๆ อัพความจุขึ้นเป็น 1,000 ซีซี วิ่งกันโหดจัดเลย ปีนี้เองก็มีมอเตอร์ไซคลิงซูเปอร์สตาร์เกิดขึ้นมาหนึ่งคนครับ เขาคือสแตนลีย์ บูธ นักแข่งขั้นพระกาฬที่คว้าชัยชนะมาได้ถึง 10 สมัยในรายการ TT นี้ครับ เส้นทางสู่ชัยชนะของเขาก็ขรุขรุขระขระลุ่มลุ่มดอนดอนพอกับสนามแข่ง Isle of Man เลยครับ เอาไว้ผมจะมาเล่าประวัติของเขาให้ฟังกันอีกทีนะ การแข่ง Isle of Man ต้องพักไปอีกรอบในปี 1939 หลังจากนักเรียนศิลปะต้องไปเป็นทหาร สงครามโลกจึงเกิดขึ้นอีกครั้งครับ กว่าจะกลับมาแข่งกันใหม่ก็ไปเริ่มเล่ากันที่ปี 1946 ปีนี้จะเริ่มจัดแข่งรายการ Manx ก่อนครับ ซึ่งจะต่างจาก Isle of Man TT ตรงที่รายการนี้ไม่มีการแข่ง sidecar แต่การแข่งมอเตอร์ไซค์จะอนุญาตให้นักแข่งมืออาชีพลงแข่งได้ แล้วจึงกลับไปเป็นการแข่ง Isle of Man ในปี 1947 ครับ ในปีนี้ FIM หรือ Federation International de Motocyclistes สหพันธ์จักรยานยนต์นานาชาติได้เข้ามาดูแลการแข่งขันนี้ มีการออกกฎกติกาและแบ่งย่อยรายการแข่งเพิ่มขึ้นมากมายหลายข้อครับ ทั้งการจัดพื้นที่เข้าชม กำหนดความจุการแข่งขัน และลดรอบการวิ่งให้น้อยลงในบางรุ่น หรือแม้กระทั่งตั้งเกณฑ์การใช้อุปกรณ์ส่วนควบของรถแข่งใหม่ ตามมาตรฐานสากลครับ แล้วก็จากที่เมื่อก่อนคิดจะข้ามถนนก็ข้ามกันมั่วซั่วไปหมด ก็เปลี่ยนเป็นการกำหนดรอบเวลาการข้ามที่ดูแลโดยสตาฟหรือบางจุดจะมีอุโมงค์และสะพานลอยให้ครับ ในยุคแรกก่อน FIM เข้ามาดูแล การแข่งขันจะเป็นการแข่งแบบจับเวลาปล่อยรถทุก 10 วินาที แล้วจึงนับรอบวิ่ง แต่ภายหลังมีการเพิ่มกติกาใหม่ เป็นการวิ่งออกตัวพร้อมกันแบบกลางปี เราเลยได้เห็นการวิ่งแบบทั้งเดี่ยวและฝูงอุตลุดชุลมุนกันเต็มไปหมดครับ หลังจากปี 1947 เป็นต้นไป เริ่มมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากเรื่อยๆ เพราะเครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้รีดเค้นความเร็ว แรงทะลุสนามกันไปหลายคันเลยครับ และยอดผู้เสียชีวิตก็เยอะขึ้นตามไป รายการนี้ถูกตราหน้าจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ในปี 1960 ว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตที่อันตรายที่สุดในโลก จนในที่สุด FIM ก็ถอนตัวออกจากการดูแลการแข่ง Isle of Man TT ในปี 1976 ส่วนหนึ่งเพราะนักแข่งหลายคนคว่ำบาตรและให้เหตุผลว่าการแข่งนี้มันอันตรายเกินกว่าจะเป็นการแข่งระดับนานาชาติ นักแข่งมืออาชีพหลายคนรู้สึกว่าการแข่งบนเส้นทางสาธารณะแบบนี้มันเสี่ยงต่อชีวิตพวกเขาเกินไปครับ และจะไม่แข่งก็ไม่ได้ เพราะเป็นรายการแข่งที่ FIM จัดต้องลงแข่งเพื่อเก็บแต้มชิงแชมป์โลกในสนามนี้ และมันก็ไม่ได้จบแค่ความกลัวครับ ในปี 1972 แชมป์โลกกลางปีหลายสมัยอย่างกิลเบอร์โต พาลอตติ ก็เสียชีวิตในการแข่งนี้ครับ การแข่งขันแชมป์โลกบริติชกลางปีเลยย้ายไปจัดที่สนามซิลเวอร์สโตนเซอร์กิตแทนครับ อ๋อถ้าใครสงสัย FIM ปัจจุบันก็คือ MotoGP ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ ในช่วงที่ FIM ดูแลก็มีรถหลายค่ายเข้ามาสร้างชื่อเสียงในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ที่เราเคยพูดถึงก็มี Honda นี่แหละ ที่ส่งรถและนักแข่งเข้ามา จนได้แชมป์เป็นปัจจัยสำคัญให้ชาวโลกยอมรับรถญี่ปุ่นมากขึ้นอีกด้วยครับ แม้การชิงแชมป์โลกมอเตอร์ไซค์จะถูกยกเลิกการแข่งในเกาะแมนไปแล้ว แต่การแข่งขัน World Championship อื่นๆ ก็ยังมีอยู่ นั่นก็คือการแข่งรถสูตรทั้ง F1 F2 และ F3 การแข่งมีจัดตั้งแต่ปี 1976 จนถึงปี 1990 เพื่อยังคงรักษาสภาพการแข่งให้เป็นระดับนานาชาติต่อไป ไม่ให้เป็นแค่การแข่งระดับท้องถิ่น หลังจากปี 1990 เป็นต้นมา การแข่ง Isle of Man TT ก็ยังคงใช้กติกาแบบเดิม รุ่นการวิ่งก็มีมากมายตามขนาดความจุรถที่ต้องบอกเลยว่าแบ่งมาถี่ยิบมากๆครับ แม้จะไม่ได้เป็นงานแข่งแบบรายการ International แล้ว เป็นการแข่งแบบตามประเพณี แต่ก็ยังมีคนหลั่งไหลเข้ามาท้าทายความเร็วที่นี่ไม่ขาดสาย ในปี 2010 มีการเพิ่มรุ่นวิ่งใหม่เข้ามาด้วยชื่อ TT Zero ที่หมายถึงการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ โดยมีแนวคิดว่า ให้รถยนต์ขับเคลื่อนโดยไม่ใช้เชื้อเพลิงที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบ และไม่มีการปล่อยสารพิษ สารพิษจะต้องเป็นศูนย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ FIM เจ้าเดิมก็เข้ามาร่วมสนับสนุนการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในรายการนี้ครับ โดยใช้ชื่อ TTXGP แต่ก็มีปัญหาเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการแข่งรายการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ชื่อ E กลางปี Isle of Man เลยบอกไปว่า
โอ้ยเด็กเว้น มึงกลับมาทำไมเนี่ยฮะมึงกลับมาตอนเนี้ยกูก็ตายเลยชิบหายไปเอาไปเลย
และเริ่มจัดรายการรถไฟฟ้าเองในปีต่อมาเป็น TT Zero โดยที่ FIM ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
Go fuck yourself.
ในปัจจุบันความคลั่งไคล้ของนักแข่งไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่น้อย แม้จะมีผู้เสียชีวิตจากรายการนี้ไปแล้วกว่า 266 คน ตลอดการแข่งขันกว่า 102 ครั้งที่ผ่านมา กายมาติน แชมป์รายการ 15 สมัยได้กล่าวว่า เหตุผลที่ผมลงแข่งก็เพราะว่าถ้าคุณทำพลาด มันจะฆ่าคุณ ถ้าคุณคิดว่ามันอันตรายเกินไป ก็กลับไปตัดหญ้าในสนามที่บ้านคุณจะดีกว่า และปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของผม แม่แค่กลัวนี่ก็ถึงก็ไล่ไปถอนหญ้าแดกกันเลยทีเดียวครับ เอาจริงๆเฮียแกก็เกือบจะไม่ได้กลับไปตัดหญ้าหน้าบ้านตัวเองเหมือนกันครับ จากเหตุชนในการแข่งนี้เมื่อปี 2010 ทำให้เกิดกองไฟยาว 8 เมตร
ใครเห็นก็ว่าตาย
แล้วตายไหม ไม่อะแค่หลังหัก